เบรกหก pot นะครับผมจะมีฝั่งละสาม pot นะครับขนาดใหญ่นะครับผมก็สามารถทำสีได้นะครับตัวจานมีการเซาะร่องและเจาะรูระบายความร้อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำชุดเบรกนะครับ AMG หกสิบสาม นะครับตัวนี้เลยสีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้า สี่สิบสาม แล้วก็ ห้าสิบสาม นะครับด้วยนะครับ ผมจะพูดถึงเบรกเดิมนะครับที่ติดกับรถเบนซ์นะครับในตัว Mercedes-Benz นะครับมีหลายคลาสมากเลยนะครับผมผมยกตัวอย่าง C Class แล้วกันครับ C Class ก็จะมีตั้งแต่ Avantgarde นะครับ Exclusive แล้วก็ไปจนถึงตัว AMG และ สี่สาม หกสาม ไปตามลำดับนะครับผมเบรกในตัว Avantgarde นะครับหรือ Exclusive หรือตัวที่โดนตัดออปชันนะครับจะเป็นเบรก standard นะครับก็คือไม่ได้เป็นเบรกที่ใหญ่มากแบบเจ้า AMG นะครับผมจริงๆเบรกตัวนั้นก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับหรือวิ่งปกติในเมืองอะไรเงี้ยครับ ก็เพียงพอไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับหรือถ้าลูก